ครับเดี๋ยวจะทดสอบแล้วก็พร้อมกับรีวิวตัวเครื่องดัดเหล็กตัวเล็กตัวนี้นะครับดัดเหล็กสูงสุดข้ออ้อย 16 มิลนะฮะ ลูกดัดที่จะมีไปให้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นตัวนี้คือตัวที่มันเคลื่อนที่ได้ครับตัวไดแล้วก็ตัวนี้จะอยู่ กับที่ตัวที่วิ่งได้ก็คือตัวนี้นะครับ ทำหน้าที่ในการดัดและตัว fix ก็คือตัวอยู่กับที่นะครับเวลาที่เราดัดเนี่ยอันนี้เป็นขนาด diameter ของเหล็กที่เราใช้ถ้าเป็นเหล็ก 16 มิลนะครับเราก็จะใช้ตัวที่วิ่งได้เนี่ย34แล้วก็ตัวที่อยู่กับที่จะเป็น 62นะฮะ นี้34นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น 62นะครับหรือถ้าเราใช้เป็นไซส์อื่นนะครับเราก็เลือกตามอันนี้นะฮะอันนี้เป็นจำนวนที่บอกว่าจะสามารถดัดเหล็กได้สูงสุดกี่เส้นนะครับอย่างเหล็ก 6 มิลเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ลูกดัดตัววิ่งเนี่ย 85 นะครับ แล้วก็ตัว ตรงเนี้ยเราไม่ต้องใส่ลูกดัดเลยครับ เพราะมันบอกว่าใช้แค่ตัว sharp only ก็คือใช้แค่เพลามันอย่างเดียวพอดัดเหล็กได้สูงสุดทีละ4เส้นนะครับลูกเหล็กที่ให้ไปก็มีตามนี้ เดี๋ยวจะทดลองดัดกับเหล็ก 16 มิลนะครับตัวนี้จะเป็นตัวฐานนะครับสามารถที่จะประกบทำให้เหมือนเอาเป็นตัว support วางเหล็ก ได้ครับแล้วก็จะมีแปรงถ่านสำรองไปให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนกรณีแปรงถ่านหมดนะฮะ มีสวิตช์เท้าไปให้นะครับแล้วก็ข้างหน้าเครื่องตัวนี้จะเป็น emergency switch นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นปุ่มกรณีถ้าเราไม่ได้ใช้สวิตช์เท้าตัวนี้สามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เหมือนกัน ปรับตั้งองศาตรงนี้นะครับพอเรา ได้องศาที่ต้องการแล้วครับแล้วก็ล็อก นะฮะ อันนี้คือตัวปรับ support เหล็กนะครับ หมุนยกขึ้น ยก เพื่อที่จะปรับตัว support ที่จะดันเหล็กให้มันพอดีกับขนาดเหล็ก ตัวนี้ serial number 5010นะครับเหล็กขนาด 16 มิล องศาการดัด 90 โอเค อันนี้ ถ้าเกิดว่าเราดัดเหล็กเป็นเหล็กข้ออ้อย 16 มิลนะครับถ้าให้ทางร้านแนะนำเนี่ยใช้ลูกดัดตัวกลางเนี่ยเป็นขนาด 50 นะครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยก็ขนาด 34 นะฮะ มันจะได้กำลังที่ดีกว่าตัว 62 นะครับถ้า 62 เนี่ย ค่า R ของตัวเหล็กที่เราดัดนะครับ R คือตรงนี้ มันจะกว้างนะครับ ถ้าเหล็กเป็นเหล็กไม่ใช่ข้ออ้อยอ่ะมันก็จะดัดได้แต่เหล็กข้ออ้อยมันจะแข็ง ถ้าให้แนะนำก็คือใช้เป็นตัวเนี้ยจะดัดได้สบาย